สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นเอกอายุสิบสองปี พ่อกับแม่ของเอกนั้นเลิกกัน เอกก็ต้องไปไปมามาระหว่างบ้านพ่อกับบ้านแม่ และในช่วงที่เกิดเหตุแม่ก็พาเอกไปบ้านพ่อที่ต่างจังหวัด ในสมัยนั้นบ้านของพ่อจะอยู่ติดทางรถไฟเป็นทางค่อนข้างเปลี่ยวพ่อจะย้ำกับเอกเสมอว่าเวลาจะไปไหนมาไหนต้องบอกพ่อก่อนห้ามไปโดยพลการเด็ดขาดยิ่งตอนกลางคืนก็ยิ่งห้ามออกไปไหนทั้งนั้น เอกก็ไม่ได้สงสัยว่าเพราะอะไรพ่อถึงกำชับขนาดนั้น พอมาอยู่ที่นี่พ่อก็สอนให้เอกขับรถมอเตอร์ไซค์พอเอกขับเป็นแล้วก็อยากจะไปโน่นไปนี่ใครจะซื้อของอะไรพ่อจะคอยอาสาไปซื้อให้ตลอด วันนั้นเอกก็ออกไปซื้อของระหว่างทางสายตาก็ไปสะดุดกับบ้านหลังหนึ่งเป็นกระต๊อบสังกะสีเล็กๆเอกก็เห็นว่ามียายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นเป็นยายตาบอด เอกก็รู้สึกสงสารเขาเลยจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปคุยกับยายถามว่า ยายเป็นยังไงบ้างยายก็ตอบว่ายายอยู่คนเดียวลูกเต้าญาติพี่น้องก็ไม่มีแล้วยังมาตาบอดอีก เอกก็ถามต่อว่าแล้วยายได้กินอะไรหรือยังครับยายก็ตอบว่าไม่ค่อยได้กินอะไรหรอกจ้ะ เอกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันยายผมก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่แต่เดี๋ยวผมจะเอาข้าวมาให้ยายเอง ตั้งแต่วันนั้นเอกก็คอยแอบเอาข้าวมาให้ยายตลอดเพราะกลัวพ่อว่า จนหลายวันเข้าพ่อก็เริ่มสงสัยว่าไปไหน วันนั้นหลังจากที่เอกเอาข้าวไปให้ยายแล้วกลับมาบ้านพ่อก็ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านพร้อมกับถามว่าไปไหนมา เอกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเพราะกลัวความผิดจนสุดท้ายก็ต้องตอบพ่อไปว่า ผมเอาข้าวไปให้ยายตาบอดคนนั้นครับพอพูดจบ พ่อก็เดินไปหยิบไม้เรียวแล้วเอามาฟาดเอก ซึ่งตอนนั้นเอกก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิด ปกติแล้วเวลาพ่อตีเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยคุยกัน จนเวลาผ่านไปสองถึงสามวันเอกก็เปิดประเด็นและถามพ่อว่าผมผิดอะไรเหรอผมแค่เอาข้าวไปให้ยายคนนั้นแล้วแกก็ตาบอดด้วย พ่อก็ตอบว่า ถ้าไม่อยากตายก็อย่าไปบ้านหลังนั้นอีกรู้หรือเปล่าว่ายายคนนั้นน่ะเป็นปอบ เอกก็คิดแย้งว่ามันเป็นไปได้เหรอแต่ก็ได้แต่เก็บไว้ในใจไม่กล้าเถียงพ่อเพราะกลัวโดนตีอีก หลังจากนั้นถัดมาอีกสามวันตกกลางดึกประมาณตีสองเอกก็ได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายดังลั่น เสียงนั้นดังมาจากนอกบ้านประมาณว่ามันมาอีกแล้วตามมันไป เอกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสักพักพ่อก็ถือปืนลูกซองวิ่งออกไปเมื่อเห็นพ่อวิ่งออกไปนอกบ้านเอกก็เลยวิ่งตามไปแล้วก็มีเสียงปืนดังอยู่หลายนัดระหว่างนั้นก็ได้ยินว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ไว้แล้วก็มีปอบมากินไก่ที่บ้านเขาชาวบ้านก็เลยวิ่งไล่ตามไปจนถึงบริเวณป่า เอกก็วิ่งตามไปกับเขาด้วย ชาวบ้านก็เอาไฟฉายส่องว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วเอกก็ดันไปเห็นแววตาที่เป็นประกายเพราะกระทบกับแสงไฟ เอกก็ชี้แล้วก็ตะโกนบอกว่ามันอยู่นั่นไงแต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันเพราะว่าปอบตนนั้นวิ่งเร็วเหลือเกิน พอกลับจากบริเวณป่าทีนี้ทุกคนก็ตรงไปที่บ้านของยายตาบอดก็คิดว่าต้องเป็นแกแน่ๆแต่พอไปถึงยายก็เหมือนกับคนเพิ่งตื่นแกค่อยๆคลำทางเดินและก้าวออกมาอย่างช้าๆแล้วถามชาวบ้านว่ามีอะไรกันเหรอ ด้วยที่ไม่มีหลักฐานและไม่เห็นว่ายายแกเป็นแบบนั้นสุดท้ายชาวบ้านก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน วันถัดมาเอกก็ยังแอบเอาข้าวไปให้ยายอีกแต่ทีนี้ยายเริ่มแปลกๆยายเริ่มถูกเนื้อต้องตัวเอกแล้วก็พูดว่าไอ้หนูยายอยู่คนเดียว มาอยู่เป็นเพื่อนยายได้ไหมยายเหงา เอกก็บอกว่าไม่ได้หรอกครับยายเดี๋ยวพ่อผมตี ยายก็พูดอีกว่าพ่อเองนะบอกว่ายายเป็นปอบใช่ไหม เอกก็ปฏิเสธไปว่าเปล่าครับยายจะเป็นปอบได้ไงเอกก็ไม่ได้ใส่ใจเอาข้าวให้เสร็จแล้วก็ขอตัวกลับบ้าน ตอนนั้นเอกมีเพื่อนชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าต้นเขาเป็นลูกของคนงานก่อสร้าง ต้นก็มาเล่นกับเอกทุกวันจนสนิทสนมไปไหนไปกันและวันหนึ่งมีงานวัดต้นก็ชวนเอกไปเที่ยวงานวัดเอกก็กลับไปขออนุญาตพ่อพ่อก็ให้ไปแต่บอกว่าไปได้แต่ห้ามกลับดึกนะมันอันตราย เอกก็รับปากแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาแต่เอาเข้าจริงๆพอออกจากบ้านมาแล้วก็เที่ยวจนดึกจนเลยเถิดจนงานวัดเลิกทั้งสองก็ชวนกันกลับ ก่อนกลับเข้าบ้านเอกก็แวะตรงตู้น้ำมันหยอดเหรียญตรงหน้าปากทางเวลาตอนนั้นก็ประมาณตีสองกว่าแล้ว พอจอดเติมน้ำมันก็ไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนก็บอกว่า มึงเข้าบ้านตอนนี้ไม่กลัวหรือวะ เอกก็ถามว่ากลัวอะไรวะเพื่อนก็บอกว่ามึงไม่กลัวยายคนนั้นหรือไงที่เป็นปอบอ่ะ เอกก็เถียงไปว่ามึงจะบ้าเหรอยายแกตาบอด เพื่อนก็บอกว่าแล้วมึงไม่แปลกใจบ้างเหรอคนแก่ที่ไหนจะอยู่บ้านคนเดียวแบบนั้นแถมยังตาบอดอีกเออมึงไม่เชื่อกูระวังไว้เถอะเดี๋ยวมึงจะโดนกินไส้แน่ ตอนนั้นเอกก็ไม่เชื่อแต่ในใจลึกๆก็ยังมีความกลัวอยู่และทั้งสองก็ขับรถเข้าไปในซอยแต่แล้วอยู่ๆท้ายรถก็สะบัดปรากฏว่ายางรั่วเอกก็เลยต้องเข็นรถกลับบ้านซึ่งจะต้องผ่านหน้าบ้านของยายคนนั้น ระหว่างที่เข็นรถไปต้นก็พูดขึ้นมาว่ามึงเชื่อเรื่องที่พวกมันบอกหรือเปล่าวะเอกก็ดุต้นไปว่ามึงจะไปเชื่อมันทำไมคิดมากนะเดี๋ยวมึงก็หลอนเองหรอก คราวนี้กลับกลายเป็นว่าเอกกลัวผีปอบขึ้นมาซะเองแต่ก็คิดว่าถ้าเป็นจริงก็คงเป็นคนอื่นไม่ใช่ยายคนนั้นหรอกทั้งสองเข็นรถไปเรื่อยๆจนถึงบ้านของยายคนนั้น เอกก็เห็นว่ามีไฟตะเกียงในบ้านของยายนั้นยังสว่างอยู่เอกก็เลยพูดกับต้นว่ายายแกยังไม่นอนวะทำอะไรดึกๆดื่นๆวะยิ่งตาบอดด้วยแกคงลำบากน่าดู เอกก็เลยจอดรถไว้ริมทางและทั้งสองก็เดินเข้าไปดูพอเดินไปถึงประตูบ้านยายเอกก็เปิดประตูและพูดว่ายายทำอะไรอยู่ครับทำไมถึงยังไม่นอนแล้วยายคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามาปรากฏว่าปากแกเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดยายแกกำลังกินแมว แววตาของแกตอนนี้ไม่ใช่คนตาบอดแต่มันคือแววตาที่เอกเห็นในป่าเมื่อคืนก่อนแล้วยายแกก็พูดเบาๆว่ายายหิว ทั้งสองตกใจสุดขีดวิ่งกันกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางเอกวิ่งออกไปจนถึงป้ายรอรถสองแถวเขานั่งตัวสั่นอยู่ตรงนั้นแล้วก็หลับไปไม่รู้สึกตัวอีกเลย เอกมาแต่รุ่งตื่นก็ปรากฏว่าเช้าแล้วพ่อของเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นและถามว่าทำไมเมื่อคืนไม่กลับบ้านมานอนอะไรตรงนี้ เอกก็เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้พ่อฟังพ่อก็บอกว่าก็บอกแล้วไปไม่เชื่อกันบ้าง เอกก็นั่งตอนรถมอเตอร์ไซค์พ่อกำลังจะกลับบ้านแต่ว่าก็ต้องผ่านบ้านยายคนนั้นพอจะถึงบ้านของยายเอกก็เห็นว่ามีคนยืนมุงดูอะไรกันอยู่เต็มไปหมดเอกก็เลยถามพ่อว่ามีอะไรเหรอครับพ่อเขายืนดูอะไรกันน่ะ พ่อก็บอกว่าเออพ่อลืมบอกยายคนนั้นน่ะแกตายแล้ว เอกเลยบอกให้พ่อจอดรถแล้ววิ่งลงไปดูก็เห็นว่ายายแกนอนแข็งตายอยู่บนพื้นในสภาพซูบผอมผิวดำคล้ำหนังหุ้มกระดูกดูยังไงก็ไม่เหมือนศพที่เพิ่งตายใหม่ๆ เอกก็เลยถามพ่อว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ พ่อก็บอกว่าพอมีคนรู้ว่าปอบสิงร่างยายแกสงสัยมันคงกลัวเลยย้ายไปหาร่างใหม่ สุดท้ายเอกก็ขอให้พ่อพาไปหาต้นก่อนเพื่อจะดูว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง พอไปถึงก็พบว่าต้นนั้นเหม่อลอยพูดจาไม่รู้เรื่อง ในเวลาต่อมาก็ปรากฏว่าต้นเนี่ยกลายเป็นคนเสียสติถึงขนาดที่ว่าบางวันน่ะไปเดินแก้ผ้าอยู่ริมถนน ทุกวันนี้ถ้าเอกเจอกับต้นก็จะคอยซื้อข้าวให้คอยเอาเงินยัดใส่มือให้ ก็เอกคิดว่าตัวเขาเองก็มีส่วนผิดที่ทำให้เพื่อนต้องเป็นแบบนี้ครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ